สรุปยังหมอหนุ่ม
ครับ
สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะ
ต้นฮักต้นฮักเป็นไงสรุปเป็นไง
เอาดิเดี๋ยวนี่ไปลื้อดิ ลื้อเลยเอานี่ออกเลยเนี่ยเก็บ
พี่หนุ่มเป็นเจ้าของนะ
ครับ
ไม้แผ่นกระดานเนี่ยมาข้างหลังนี่
ต้องวางกล้อง วางกล้องไปหาน้ำหาท่ามาให้
ต้น ต้นฮักต้นฮักต้นฮักว่าไง
ลูกทีมกิน
ตกลงเป็นของใครกันแน่สองห้องเนี่ย
ผมจะไป
ต้นฮักกับหมอหนุ่มสองคน
ต้นฮัก
เนี่ยไม้แผ่นกระดานเนี่ยต้นฮักเอาออกเอา
ต้นฮักบอกของหมอหนุ่มด้วย
ไม่
กล้องนี้ไปไว้ฝั่งนี้แล้วก็ขนไม้แผ่นกระดาน
เอามา
ต้นฮักอ่ะให้พี่ตั้มจัดการทั้งหมดแล้ว
ดำมาวางนี่เลย ไปน้องยูมทำ
อ๋อ
แต่วันนี้
โนนมดู
ลุงพลช่วยไง
อรชนเอ็นปานนี่ไปแบกไม่ยาโลดเด้อ
อ๋อ
ไม่รู้จะทำอะไรต่อยังไง
ไปขนไม้แผ่นกระดานดำน่ะ
โอเค
มาไว้ที่นี่ มาซ้อนๆกันไว้เพราะว่าแผ่นสังกะสีก็ต้องรื้อออกอยู่แล้ว
พี่ต้นวางกล้องเลยพี่ต้นถ้าพี่ต้นถือกล้องแล้วไม่พาพวกพี่ๆน้องๆทำนะเขาไม่ทำนะเขาก็จะดูยืนดูนะคะ เพราะว่าตัวพวกพี่เจ้าของเองพวกพี่ยังไม่พาเขาทำไม่มีทางหรอกพี่ๆน้องๆเขาจะช่วยถ้าไม่พาเขาทำอ่ะ
ครับครับ ครับ
รับทราบ
ครับผม มันพูดทำไมมองหน้าพี่อยู่วะ
ไม่พี่ต้นมันอยู่พี่ต้นอยู่ข้างหลังพี่อ๋อ
อ๋อเหรอ มองเว้ย
สวัสดีนะคะ
ใช่เพราะว่าพี่อ๋อมันสูงกว่าพี่ต้นไง
ดูพี่อ๋อ
อ๋อ
พี่อ๋อสะดุ้งเลยนะคะ
มาก
ลุงดูค่ะช่วยกันแล้วนะคะช่วยกันคนละไม้คนละมือแล้วนะคะ
เอาลื้อมายอมมาเอามาไว้ตรงนี้นี่ โอ้ยทำงานหน่อยสิ วางกล้อง โอ้โหถ้าผมไม่ทำไม่มีใครทำ
ใช่ค่ะช่วยกันแล้วนะคะ
อย่าเอาแดนฝั่งนู้นเด้อ
ช่วยกันคนละไม้คนละมือแล้วนะคะทีนี้นะคะ
ดินเขาเห็นไหมแนวเขตอ่ะ นั่นทับไปเลยสังกะสีน่ะ ฝั่งนี้เห็นไหมแนวเขตเขาน่ะเห็นเปล่า ล้มลงไปเลย รักหัวยายเกินรักหัวเขาน่ะ
58แล้วนะคะดันต่อจ้าดันต่อนะคะขอร้อยนะคะขอร้อยเด้อ คุยกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ได้ละ
Subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะสวัสดีนะคะทั้ง8ท่านนะคะ แม่ดาก็ยังไม่ได้ไปไหนนะคะยังอยู่นี่ค่ะ แต่ว่าไ
ผู้ใดซื้อของเขาเอิญนะเด้อแม่ค้าอยู่พี่
ม่ค่อยมีเสียงนะคะเพราะว่า
ทำให้ผมเข้าปากท่อให้มันไปได้มันไม่พอดินไม่พอ
ฮะรถถูเหรอ
อันนี้เขาเรียกหญ้าคอมมิวนิสต์ใช่ไหม เกี่ยวง่ายด้วยเนาะ
บางทีแม่ดาเหนื่อยแม่ดาก็ไม่คุยนะคะ เงียบๆแต่ก็ดูอยู่นะคะ ดู FC อยู่เด้อว่ามาช่วยแม่ดาอยู่บ่เนาะเหลือเท่าไหร่นะคะ
ไถอยู่สองคันมันก็โอ้ยมันผ่อนไม่หมดสักที พี่
นี่นะคะ เขาก็ช่วยกันขนนะคะ
ทำเลยนะ
เก็บแล้วก็รื้อออกมาอีกนะคะรื้ออีก
อุตส่าห์ด้วยเหรอ
แล้วก็คงจะเก็บอีกนะคะ
หมดแล้ว
อ้าว
เห็นบ่โอ้ตั้งแต่
จาก
ไม่แล้วสองชุดเอา
ตะปูสองเกาะหนังหัวเด้อ
หัวตัวเอง
ใกล้ๆแถวนั้นโอ้ย
ป้าเขาเจ้าคือเก่งแท้
เดี๋ยวเด้อ
หัว
เออปาน
กระปู
แต่ว่าเรานี่น่ากินสิกินอยู่บ่เรียบเรียบอยู่นั่น
เอายังโอ้ยอิ่มแล้วครับ
เอา
อิ่มแล้ว
โอ้ยมาหงมาหงเด้อ
กินแล้ว ยายละ
ยิ้มเลย
เดี๋ยวให้เข้ารถไฟดัน
เวลาหยุดแล้วก็พ่อกินอยู่หรอกเอา
เสียใช่ไหม รถไฟมาดันมาเลยเดี๋ยว
เจะเมื่อรถไถอยู่บางเยี่ยมบ่
โอ้ยขอยก็บ่ปานนั่นแล้ว เวียกหน้าบ้านข่อยก็เยอะแยะทั้งหมด
น้ากระดำบ่ได้แล้วอยู่ติ
มา
ลืมไปเลยลืมไปเลย
ฮะ
ผู้ใดซื้อหยังก็เอิ้นเด้อพ่อค้าแม่ค้า
สวัสดีนะคะทั้ง9ท่านนะคะ นี่ลุงก็จัดการรื้อเลยนะคะ ข้าวเช้าไม่ได้กินนะคะทำงานทั้งวันนะคะทำงานสมกับใจอยากจะทำเลยนะคะ
เฮ้ยอันนี้เป็นห้องบอก
โจ้อย่าไปยืน
นี่
action
งั้นก็เดี๋ยวเพิ่งรื้อห้องนะ
ก็ใจอยากทำเนาะก็ออกมาก็ทำเลยนะคะ ไม่ได้กินข้าวเลยนะคะ พักผ่อนแทบไม่อยากพักผ่อนเลยนะคะ กินน้ำแป๊บเดียวก็ทำนะคะ สวัสดีนะคะทั้ง10ท่านเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ ผ่าน 4,000 ชั่วโมงไวๆนะคะ ตอนนี้ได้ครึ่งทางแล้วนะคะ FC ต้องช่วยดันดันดันนะคะ ช่วยดูคลิปย้อนหลังให้แม่ดาด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แม่ดาก็ได้เดินมาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ จะหันหลังกลับก็ไม่ได้นะคะ ต้องเดินหน้าต่อนะคะ
กระป๋องมาใส่ตะปูหน่อย
เดี๋ยวหากระป๋องครับลุงครับ
โอ้ยพี่โอก็มองหน้าแล้วก็หัวเราะ
หากระป๋องมันหากระป๋อง
หากระป๋องใส่ตะปู โอ้พี่
ค่อยเดินเกะกะเนาะ
เออเอาแสลงมางัดโน่นเอาแสลงโน่นมางัดโอ้โหเก่งเนาะเราเอาเหล็กแค่เหล็ก สองหุ่นฟองอ้อยมางัดนะเนาะงั้นไม่ต้องขายแล้วแสลงน่ะ
พี่ออสเก่งอยู่แล้วพี่ออส
คนอยากช่วยแต่ก็ยังไม่รู้เรื่องก็อยากช่วย
เป็นสร้างก็ยัง
งัดเข้าไป
ดีเลยน้ำใจ
แต่คนลื้อใครก็เลิกลื้อเลยเนาะ
ทำอะไรวะ ทำเถียงนาหรือทำร้านค้าเนี่ย
ไม่ไว้ใจเน็ตลุงวางเน็ตก็ต้อง
แสลงแสลง
คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ดากกอกด้วยนะคะ โอ้ เดินใกล้ค่อยมาได้